ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพาไปเกาะติดชีวิตเด็กน้อยฝึกงานครับปีนี้ครับถือว่ามาเยอะมากครับ14 คนครับที่มาฝึกงานตรงนี้สำหรับเด็กน้อยฝึกงานครับมาจากโรงเรียนหลายที่หลายเขตครับผมการฝึกงานที่บริษัทซาวครับผมครับผมแนะนำเลยครับให้คนที่อยากเป็นงานมาทำครับผมไม่ว่าเป็นอยากเป็นการประกอบตู้ลำโพงการประกอบ power ครับ ดีมากที่สุดที่ใครอยากมาได้วิชาชีพไปอย่างนี้ครับผมแนะนำเลยครับผมครับไปเรามาชมกันฝั่งนี้ทำอะไรบ้างครับผมครับอันนี้ครับฉายาครับผมครับท่านประธานบริษัทครับผมเพราะว่าหนึ่งครับตื่นสายครับหลักๆเลยครับผมครับท่านประธานบริษัทสามารถท่านประธานบริษัทนะครับผมเป็นไงครับฝึกงานที่นี่เป็นไงท่านประธานครับนอนหลับดีไหมครับ
หลับสบายครับ
หลับสบาย
กินอิ่มด้วยครับ
กินอิ่มด้วย ตื่นทานงานทุกวันไหมครับตอนนี้ครับ
ไม่ครับ
อันนี้ท่านประธานบริษัทโอ้ลืมถามมาจากวิไลเลยลืมถาม
มาจาก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
ครับวิทยาลัยชื่ออะไรครับผม
การอาชีพพยัคฆภูมิพิสัยครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าท่านประธานครับประจำบริษัทของเราครับผมอันนี้จากโรงเรียนอะไรครับผม
เทคนิคชัยภูมิครับ
เริ่มได้ความรู้อะไรบ้างครับเพิ่งมาฝึกนะครับ
ก็เริ่มต่อเริ่มประกอบเป็นครับ
เจาะดอกกี่ดอกเลยครับผม
ยังไม่พลาดครับ
ยังไม่พลาด <laughs> อันนี้อะไรที่มาไหนครับอันนี้มาไหนครับ
เทคนิคชัยภูมิครับ
เทคนิคชัยภูมิเจาะดอกไปยัง
เจาะเยอะแล้วครับ
เจาะเยอะแล้ว <laughs> คือเราจะแบ่งไปหลายแผนกนี่เป็นแผนกประกอบครับใส่ดุงใส่ดอกแผนกลำโพงครับมีทุกแผนกที่เราคือเราฝึกงานนะปุ๊บเราจะถามว่าอยากเป็นอะไรครับเรายัดเข้าแผนกนั้นแผนกนั้นครับผมเพื่อเสร็จเป็นแล้วก็ทำการหมุนครับหมุนกันมาแผนกดุงแผนกดอกไปข้างหลังครับว่ามีอะไรบ้างครับผมครับ ไปทีนี้เราพาไปข้างหลังครับข้างหลังก็จะเป็นแผนกตู้ลำโพงครับผมครับตู้ลำโพงครับปีนี้ก็มาแบ่งมาที่2คนครับนี่เพิ่งมาประมาณ3วันครับผมครับคนนี้ครับผมนะครับนี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับผม
เต้นครับ
ชื่อเติ้ลทำไมถึงมาทำงานแผนกตู้ลำโพงอ่ะ
งานไม้มันสนุกครับ
งานไหนมาสนุกเห็นไหมชอบโอ้ถือว่าสุดยอดครับนี่แหละครับทำมาแล้วครับสามารถนำไปประกอบอาชีพที่บ้านได้ครับผมสำหรับแผนกตู้ลำโพงของเราครับผมอีกเพื่อนคนหนึ่งมาไหนนะเพื่อนคนหนึ่งมาไหนนะ
ชอบ มาก ไปวิไลครับ
ไปวิไลมาสอนไปวิไลนี่มาจากโรงเรียนอะไรนะครับผม
มาจากเทคนิคบุรีรัมย์ครับ
เทคนิคบุรีรัมย์โอ้โหมาจากบุรีรัมย์ครับสำหรับคนนี้ครับผมครับไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็มีแผนก power นะครับผมครับ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็เป็นแผนก power ครับ power ก็มีส่งเข้าประกวด2คนครับผมครับ อันนี้ จากโรงเรียนไหนครับมาจากโรงเรียนไหนครับผมครับ
วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ตอนนี้ทำอะไรขั้นตอนอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับผม
วัดทรานซิสเตอร์ครับ
วัดไทเตอร์ทำไมถึงวัดรู้ไหมเนี่ย
จะได้ว่ามันจะรับกำลังได้แค่ไหนครับ
เกณฑ์ไงเกณฑ์เท่ากันทุกกันไหมครับเกณฑ์เท่ากันทุกกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เท่ากันเห็นไหมครับคิดยังไงถึงมาฝึกงานแผนกเครื่องตรงเนี้ย
อยากทำเป็นครับ
อยากเป็นเห็นไหมครับนี่มีความอยากเป็นครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดครับผมนี่ฝั่งนี้ก็เป็นแผนกเครื่องครับก่อนที่เริ่มต้นก็มีการทำมาเล็กน้อยไปครับผมครับไปเราจะพาไปแผนกลำโพงต่อครับผมแต่ลำโพงก็มีสกอร์ประกวด3คนครับผม
อยากรู้
ครับนี่ก็เป็นแผนกซ่อมลำโพงของเราครับผมตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับช่างครับช่างครับช่างอยู่ขั้นตอนอะไรครับตอนนี้ครับผม
ไอ้ยังพี่
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งเข้ามานี่มาก่อนอันนี้อยู่ขั้นตอนอะไรครับตอนนี้ครับผมช่างครับผม
คว้านใส่บอยครับ
ควันใส่ไว้ทำไมถึงควันครับผม
เพราะว่า
มันเข้าบนหลุม
แมนครับ
<laughs> เข้าใจสักหน่อยนะครับผมครับ
เข้าใจครับ
อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ครับทำไมถึงเรียกมาซ่อมดอกครับผม
อยากรู้อยากเป็นครับ
อยากรู้อยากเป็น
อยากทำเป็นครับ
แล้วจะนอนไหม
ว่างก็นอน
ว่างก็นอนโอ้โหครับดอกเต็มไม่ซ่อมครับผมอันนี้เริ่มเป็นยังดอกครับเริ่มเป็นยัง
เป็นแล้วครับ
เริ่มเป็นแล้วจะย้ายแผนก power ตอนไหนวางแผนไว้
น่าจะอีกเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่งเห็นไหมครับนี่ถ้าอยากเป็นอะไรก็สามารถเข้ามาฝึกได้การซ่อมลำโพงและได้ดีมากเลยนะครับผมนี่กองนี้ครับกำไรดอกหนึ่ง200-300ได้เป็นการซ่อมที่ชัวร์มากครับผมรับรองไม่มีควันออกไม่มีไหม้ครับผมมีแต่เบียดกับกาวหลุดเข้าไปข้างในครับมี2อย่างเท่านั้นสำหรับการซ่อมลำโพงของเราครับ
งานดีเถอะปะ
<laughs> ที่เราพาไปเข้าข้างในกันครับผมข้างในก็จะมีแผนกเช็คสต็อกก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็อยากแบบง่ายๆไม่ต้องการอะไรมากมายครับแบบสบายๆเรามีให้หมดที่บริษัทเราครับนี่ในนี้ก็เป็นห้องแอร์นะครับนี่ทำงานในห้องแอร์ครับในนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นเฮียไอซ์ครับผมเฮียไอซ์อันนี้รับหน้าที่แผนกอะไรครับเฮียไอซ์ครับผม
สต็อกครับผม
สต็อกของสต็อกหายบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยครับ
ไม่บ่อยเสี่ยไอซ์ครับผมเป็นหลานผมเองนะครับเสี่ยไอซ์ของเราจบคอมพิวเตอร์มาทีนี้ฝั่งนี้ครับนี่เป็นหนึ่งฝั่งครับที่รกมากครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งคนครับอันนี้จากเรียนอะไรครับผมเรียนอะไรครับผม
วิทยาลัยการอาชีพพยัคฆภูมิพิสัยครับ
อันนี้ก็เป็นแผนกสต็อกครับอีกหนึ่งคนครับผมครับอันนี้ก็เฮียบูบูครับเป็นเฮียบูบูแผนกสายของเรา
ครับผมสบายดีครับ
สบายดีครับ
นั่งเย็นดีครับ
นั่งเย็นดีทำไมถึงเรียกทำสายครับผมทำไมบอกอยู่ข้างนอก
ทำสายมันสะดวกครับแล้วก็ได้งานเยอะดีครับ
ทำสายด้วยได้งานเยอะ <laughs> ได้งานทุกแผนกด้วยบูบูก็ไปทุกแผนกครับไม่ว่าเป็นแผนกเครื่องแผนกตู้วิ่งทุกแผนกครับบางคนถ้าอยากเป็นทุกแผนกแต่เราต้องจัดสรรว่าเดือนนี้คนนี้อยู่นี่เดือนนี้คนนี้ครับผมก็จะประมาณนี้ครับการฝึกงานครับการฝึกงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับผมอย่างผมครับผมเรียนจบปีปวสอยากประกอบเครื่องเองครับไปฝึกงานวิทยาสาวเพื่อประกอบเครื่องเป็นให้ได้ครับผมอย่างนั้นนะครับผมพอปวสซื้ออะไรที่ไหนนู่นผมไปฝึกงานบ้านหม้อครับเพื่อต้องการรู้จุดซื้ออะไรครับผมครับเพราะว่าทำไมได้ก่อนไม่มีจุดซื้ออะไรต้องไปซื้อเองตลอดครับผมแต่ตอนนี้เทคโนโลยีมาไวครับซื้ออะไรที่ไหนก็ได้ครับประมาณนั้นในการฝึกงานของเราโอเคครับก็ฝากไว้ครับผมสำหรับเด็กน้อยฝึกงานครับใครอยากมาก็สามารถมาได้ครับมาต้องมีอุดมการณ์ว่าคุณอยากเป็นอะไรครับอยากทำเครื่องอยากทำตู้เป็นอุดมการณ์ครับผมถ้ามาธรรมดาเนี่ยก็อยู่เครื่องประกอบอยู่แผนกสายประมาณนี้ครับผมโอเคครับก็ฝากไว้กับบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิครับผมคุณครับผม